ลูกร้องไห้ในตอนกลางคืนอาจจะมีสาเหตุนี้ ภาวะที่ทารกหรือว่าลูกน้อยของเราร้องไห้ตอนกลางคืนเนี่ยเป็นสิ่งที่จะพบได้บ่อยมากๆนะคะ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ต้องรีบหาสาเหตุของการร้องไห้ของลูก อย่าปล่อยให้ลูกร้องไห้นาน เพราะอาจจะทำให้ลูกท้องอืดลมเข้าท้อง แล้วก็ยังรบกวนการนอนหลับของคุณพ่อคุณแม่ด้วยทำให้ตื่นเช้ามาก็งัวเงียนะคะทำงานก็ไม่มีประสิทธิภาพทั้งวัน เพราะฉะนั้นเมื่อลูกของคุณแม่ร้องไห้นะคะ ในช่วงกลางคืนดึกดื่นเนี่ยเราต้องรีบหาสาเหตุ ซึ่งสาเหตุที่จะทำให้ทารกนะคะ หรือว่าลูกน้อยร้องไห้เนี่ยมีอะไรบ้าง ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือเรื่องของความหิวค่ะ ถ้าลูกหิวนะคะ เขาก็จะร้องไห้ส่ายปากหานมนะคะ ไม่ยอมหยุดจะอุ้มจะโอจะปลอบประโลมก็แล้วแต่น้ำไม่ยอมหยุดจะต้องได้ดื่มนมถ้าดื่มนมแล้วหลับสบายหลับปุ๋ย อันนี้แสดงว่าลูกของเราหิวจริง ควรที่จะให้ลูกหิวนะคะ แต่ถ้าเด็กที่อายุประมาณ 6 เดือนขึ้นไป คุณพ่อคุณแม่ก็ควรที่จะฝึกให้ลูกงดนมมื้อดึกนะคะ เพราะถ้าเราเลิกยากลูกก็จะหิวจะร้องกินอยากดูดเต้าไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นควรที่จะฝึกลูกงดมื้อดึกนะคะ ในช่วง 6 เดือนประมาณนี้จะเหมาะนะคะ สาเหตุที่2นะที่ทำให้ลูกของเราร้องไห้ตอนกลางคืนก็คือเรื่องของความไม่สุขสบายของผ้าอ้อมนะคะ ผ้าอ้อมเปียกชื้น ผ้าอ้อมสำเร็จรูปเต็มล้นหรือเปล่านะคะ ไม่สบายตัวเราก็ต้องดูด้วยสาเหตุด้วยไม่ได้หิว อาจจะผ้าอ้อมเปียกชื้นผ้าอ้อมล้นก็ได้นะคะ สาเหตุที่3ค่ะก็คือดูสภาพอากาศภายในห้องนอนลูกด้วย อากาศร้อนไปไหมนะคะ ลูกเหงื่อแตกนะ หรือว่าอากาศเย็นไปหนาวสั่นนะคะ ปลายมือปลายเท้าเขียวกันเลย เพราะฉะนั้นก็ต้องดูอุณหภูมิให้พอเหมาะด้วยนะคะ ดูพัดลมก็อย่าใส่ลูกจนเกินไป เปิดแอร์ก็ให้อุณหภูมิพอเหมาะ อุณหภูมิประมาณ 25-27 องศาเซลเซียสเนี่ยก็จะเหมาะนะคะ อย่าให้ร้อนเกินไป อย่าให้เย็นจนเกินไปก็ส่งผลให้ลูกของเราร้องไห้ได้ ข้อที่4นะคะ ก็คือลูกอาการฟันจะขึ้นนะคะ เด็กบางคนร้องไห้ไม่มีสาเหตุ ส่วนใหญ่จะพบในเด็กที่ฟันจะขึ้นอายุประมาณสัก4เดือนขึ้นไปนะคะ ถึงประมาณ1ปีนะ ลูกอาจจะกินนมน้อยลงนะ เด็กบางคนเนี่ยร้องไห้กลางคืนอาจจะมีไข้ร่วมด้วย ช่วงกลางวันก็อาจจะอยากกัดนั่นกัดนี่นะ นี่คือเป็นอาการที่ฟันจะขึ้น ฟันโผล่แล้วนะ อาการร้องไห้กลางคืนถึงจะดีขึ้นถึงจะหายไปค่ะ แล้วก็อาการที่5นะคะ นี่คือจะพบในเด็กช่วง 1-2-3 เดือนแรกเกิดก็คืออาการร้องไห้โคลิก ซึ่งการร้องไห้โคลิกนะคะ จะเป็นเองโดยไม่ทราบสาเหตุ หาสาเหตุอย่างอื่นแล้วไม่พบนะคะ ร้องเวลาเดิมๆเกือบทุกๆวัน ร้องเองถึงเวลาหยุดก็หยุดเอง อันนี้เรียกว่าร้องไห้โคลิก ซึ่งจะพบในเด็กอายุประมาณนะคะ ประมาณก็คือ 1-3 เดือนประมาณนี้สำหรับการร้องโคลิก ถ้าเมื่อไหร่ที่ลูกของเราได้ร้องโคลิกนะคะ คุณพ่อคุณแม่นี่เตรียมตัวเหนื่อยได้เลย นะคะเพราะว่าเขาจะร้องโดยไม่มีสาเหตุแล้วก็หยุดเองด้วยนะเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเตรียมตัวรับมือเลยสำหรับการร้องไห้โคลิกเพราะฉะนั้นถ้าลูกของคุณแม่ร้องไห้ตอนดึกนะคะตอนกลางคืนคุณแม่ก็ลองหาสาเหตุเหล่านี้ดูนะคะว่าเกิดจากสาเหตุเหล่านี้หรือเปล่าแล้วก็รีบแก้ไขที่สาเหตุเหล่านั้นจะได้ไม่รบกวนการนอนของลูกด้วยแล้วก็ของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนั่นเองค่ะ